สวัสดีครับ ผมนายตรีเนตร จันทร์ผ่องแผ้ว สมาชิกกลุ่ม สิบห้า จะมานำเสนอ Lab หนึ่ง การเริ่มต้นใช้งาน Output Digital และ PWM ของ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ โดยเริ่มจากการทดลองที่หนึ่งนะครับ การต่อไฟกระพริบโดยใช้ แอล อี ดี ที่ติดตั้งบนบอร์ดนะครับ ก็คือไฟตรงตำแหน่งนี้นะครับ หนึ่ง และ สอง ในการทดลองแรกเราจะให้มันติดกระพริบที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ โดยขั้นตอนก็ หนึ่ง ศึกษาโปรแกรมในตารางที่หนึ่ง และนำไปเขียนโปรแกรมโดย Arduino ไอ ดี อี นะครับ สอง Compile และอัปโหลดโปรแกรมเข้าบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก สาม สังเกตการทำงาน สี่ แก้ไขโปรแกรมในตารางที่หนึ่ง โดยให้ไฟกระพริบที่ แอล อี ดี จุดที่สอง ขา ดี ศูนย์ แล็บ หนึ่ง แล้วก็ ห้า Compile และอัปโหลดโปรแกรมเข้าบอร์ด อี เอส พี นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่สองแล้ว ข้อหกนะครับ สังเกตการทำงาน เจ็ด บันทึกวิดีโอแสดงการทำงาน แปด เขียนโปรแกรมที่ถูกต้องลงในตารางที่สองนะครับ เก้า ทดลองโปรแกรมควบคุมหลอด แอล อี ดี สิบ แก้ไขโปรแกรมในตารางที่หนึ่ง เพื่อให้หลอด แอล อี ดี ภายนอกกระพริบ สิบเอ็ด เขียนโปรแกรมที่ถูกต้องในลงในตารางที่สามนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ตารางที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้ แอล อี ดี กระพริบที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นให้ทดลองนะครับ แล้วก็โค้ดจะเป็นตามในตารางนะครับ ตัวนี้เมื่อเรา compile และอัปโหลดเข้าบอร์ดนะครับ แล้วไฟก็จะกระพริบที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ โดยที่มี delay อยู่ที่ หนึ่งพัน millisec นะครับ ก็วน loop ไปเรื่อยๆ กระพริบไปนะครับ ต่อมานะครับ ตัวเป็นตารางที่สอง เราจะมี อันนี้จะเป็นการแก้ไขตัวโค้ดนะครับ ให้แสดงไฟให้กับไฟกระพริบที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับ ตอนที่ทำการทดลองครับ ก็เราจะแก้ไขจาก L ตัว แอล อี ดี built-in ตรงนี้นะครับ ให้เป็น ดี ศูนย์ ครับ เพื่อเปลี่ยนขาพิน output นะครับ ให้มันออกไปที่ตัว แอล อี ดี built-in ตัวเบอร์สองเนี่ยนะครับ เพราะว่าขามันจะอยู่ที่ ดี ศูนย์ จากเรารู้ได้จากการที่มีเขียนใน lab นะครับ ว่าจุดที่สองเชื่อมต่อที่ขา ดี ศูนย์ นะครับ เราก็แก้ไข แล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะไปติดกระพริบที่ขาที่สองนะครับ โดย delay หนึ่งพัน millisec เหมือนกันครับ ต่อมาเป็นการให้กระพริบออกที่ แอล อี ดี ภายนอกนะครับ โดยการที่เราต่อวงจรตามนี้ครับ ที่เอาต่อขา ดี หนึ่ง นะครับ เข้าตัวต้านทาน ห้าร้อยสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็เข้าที่ขาบวกนะครับ แล้วก็ขาขาลบต่อที่กาวนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขโค้ดนะครับ ที่ pin mode ให้เปลี่ยนเป็น ดี หนึ่ง นะครับ เพราะเราเชื่อมต่ออยู่กับขา ดี หนึ่ง เราก็ต้องเปลี่ยนขาเป็น ดี หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ส่งสัญญาณออกไปนะครับ ทาง ดี หนึ่ง ก็จะเห็นว่าก็จะเห็นว่าใน lab จริงๆ ไฟจะกระพริบนะครับ เพราะมี delay หนึ่งพัน millisec อยู่ ต่อมานะครับ เป็นการทดลองที่ สี่ นะครับ เอ้ยตอนที่ สี่ การทดลองที่ สอง นะครับ การควบคุมความสว่างของหลอด แอล อี ดี ด้วยสัญญาณ PWM นะครับ ในการทดลองความสว่างในการทดลองควบคุมความสว่างของหลอด แอล อี ดี ด้วยสัญญาณ PWM นะครับ หนึ่ง ให้ต่อวงจรตามดังรูปที่ แปด นะครับ ก็คือต่อแบบเดิมนะครับ ไม่ต้องแก้ไขอะไร แล้วก็ สอง เขียนโปรแกรมควบคุมให้ แอล อี ดี สว่างมากที่สุด Duty Cycle ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถดัดแปลงโปรแกรมในตารางที่ หนึ่ง ได้ แล้วก็ สาม เขียนโปรแกรมที่ถูกต้องลงในตารางที่ สี่ นะครับ สี่ เขียนโปรแกรมควบคุมให้ แอล อี ดี มีความสว่างครึ่งเดียวหรือ Duty Cycle คือ ห้าสิบห้า เขียนโปรแกรมที่ถูกต้องลงในตารางที่ ห้า นะครับ อ่า ตอนนี้เป็นความสว่างที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Duty Cycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราก็ทำการเขียนโค้ดนะครับ ลงไปใน Arduino ไอ ดี อี นะครับ ก็คือ void setup ก็จะเราจะใส่เป็นเราใส่ pin mode ครับ หรือขากำหนดขาที่ส่งสัญญาณนะครับ ก็คือ ดี หนึ่ง เป็น output แล้วก็ void loop อันนี้เราก็ analog write นะครับ ที่ สองห้าห้า ครับ อันนี้เป็นการกำหนด duty cycle นะครับ สูงสุดก็คือ สองห้าห้า ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันตรงนี้ก็จะเห็นว่า แอล อี ดี สว่างสุดเลยครับ อัปโหลดแล้วก็ compile ก็ตัวบอร์ดตัว แอล อี ดี ก็จะสว่างสว่างสุดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็น duty cycle ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แก้ไขโค้ดแค่ตรงตรง analog write นะครับ ตัวขานี่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนบอร์ด ไม่ได้เปลี่ยนการต่อวงจรครับ ตัว ตัวนี้ก็จะหารจากเมื่อกี้ที่สองเป็นสองห้าห้าก็หารครึ่งหนึ่งก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ หลอดก็จะสว่างน้อยลงครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับ ตอนที่ ห้า การทดลองที่ สาม การควบคุมความเร็วของมอเตอร์กระแสตรงด้วยสัญญาณ PWM นะครับ การทดลองความควบคุมความเร็วและทิศทางของมอเตอร์ให้นักศึกษาต่อวงจรรูปที่ สิบ ต่อจากขา ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ของ อี เอส พี แปดสองหกหก ไปที่ขา in สาม กับ in สี่ ของวงจรครับ แอล สองเก้าแปด เอ็น นะครับ ตามลำดับการเชื่อมต่อจุดอื่นๆ สามารถดูได้จากตารางที่ หก เขียนโปรแกรมตารางที่ เจ็ด แล้วสังเกตและบันทึกผลการทำงาน สาม แก้ไขโปรแกรมในตารางที่ เจ็ด โดยให้มอเตอร์หมุนทางเดียวด้วยความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ เขียนโปรแกรมที่ถูกต้องลงในตาราง อันนี้เป็นตารางการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อยังไงนะครับ ขาวงจร ส่วนนี้ก็เป็นรูปของการที่เราจะเชื่อมต่อใน lab ในการทดลองนี้นะครับ โอเค แล้วก็ควบคุมกระแสตรง อันนี้จะเป็นการที่ในในโปรแกรมจริงๆ ตัวนี้จะเป็น สองห้าห้า นะครับ ไม่ใช่พันยี่สิบสาม Duty Cycle ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือ สองห้าห้า ตัวนี้ก็ pin mode เป็น ดี หนึ่ง กับ ดี สอง นะครับ แล้วก็ Analog ไว้ อันนี้คือให้มันหมุนแล้วมันก็กลับฝั่งนะครับ แล้วก็หมุนไปอีกทางหนึ่งเป็นเวลา สามร้อย millisec สามวิ เอ้ย สามพัน millisec กับ สามพัน สามวินาทีนะครับ หมุนไปทางขวาแล้วก็หมุนกลับมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ loop อย่างนี้นะครับ ดูได้ในวิดีโอนะครับ นี่ก็จะเห็นถึงการต่อนะครับ นี่นะครับ ตัวมอเตอร์เมื่อกี้จะทำการหมุนไปแล้วก็หมุนสับฝั่งนะครับ วนไปเรื่อยๆ อันนี้ตัวโค้ดครับที่ทำการเขียนในโปรแกรม และอัปโหลดลงไปนะครับ ต่อมาเป็น
ถ่ายวิดีโอ
ต่อมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า
อันนี้เป็นความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็จะเห็นว่า
เปลี่ยน
ตัวขาแล้วก็จะเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเลข อ่า
เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับผม
อันนี้เป็น
ต่อมานะครับ ควบคุม servo นะครับ ด้วยสัญญาณ PWM ก็หมุนตามองศาในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตามขั้นตอนนะครับ ดังนี้ ต่อวงจรรูปที่ สิบเอ็ด นักศึกษาสามารถดูการเชื่อมต่อขาสัญญาณได้ในตารางที่ เก้า เขียนโปรแกรมตามตารางที่ สิบ สังเกตและบันทึกผลการทำงานนะครับ อันนี้ก็ในตารางที่ เก้า ก็จะเป็นบอก แล้วก็นี่เป็นรูปที่บอกรายละเอียดการต่อ servo เข้ากับบอร์ด อี เอส อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการทดลองนี้ครับ แล้วก็ library ของ แล้วก็นำเข้า library servo นะครับ เพื่อมาควบคุมตัว servo นะครับ ตำแหน่ง อันนี้ servo จะหมุนไปทางทิศ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้เรามาดู ในวิดีโอนะ
กูว่าไอ้มันหมุนเร็วจังวะ
นี่นะครับปุ๊บก็จะหมุนศูนย์ เก้าสิบ ใหม่นะครับ จะเริ่มจะเริ่มที่ โอเคครับ ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ มันก็จะวนไปอยู่อย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ